ในขณะที่สหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ฮะการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการทำสงครามจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นรวมทั้งการกระตุ้นทองปั่นทอง หุ้นบิตคอยน์อย่างหนักฮะเพื่อที่จะรื้อฟื้นสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศวันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของญี่ปุ่นฮะที่มีปัญหากับทางฝั่งจีนแล้วก็เรื่องของสงครามฮะที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเปิดสงครามกับเวเนซุเอลา
สื่อนอกเผยไทย ทุ่ม สามจุดสี่สี่ พันล้าน เตรียมซื้อ บารัก เอ็ม เอ็กซ์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศจากอิสราเอล เว็บไซต์ Defense Security Asia รายงานว่ากองทัพอากาศไทย เดินหน้าครั้งใหญ่ในรอบ สอง ทศวรรษ ทุ่มงบ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท เตรียมจัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธบารัก เอ็ม เอ็กซ์ จากอิสราเอล เพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ทั้งโดรน ขีปนาวุธร่อน และขีปนาวุธนำวิถี ชี้เป็นระบบ SIMAD I HIMARS ที่ทันสมัยและยืดหยุ่นที่สุดในภูมิภาค ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดของอาเซียน การตัดสินใจของประเทศไทยในการจัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศ และขีปนาวุธ บารัก เอ็ม เอ็กซ์ ที่ผลิตโดยอิสราเอล ถือเป็นหนึ่งในความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญที่สุดในการปรับปรุงความทันสมัยด้านการป้องกันประเทศของกองทัพอากาศไทยในรอบกว่า สอง ทศวรรษ ขณะที่ไทยเตรียมพร้อม รับมือกับสภาพแวดล้อมความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ทวีความผันผวนมากขึ้น สัญญาจัดซื้อระบบบารัก เอ็ม เอ็กซ์ มีมูลค่า สามจุดสี่สี่ พันล้านบาท ซึ่งไม่ใช่เพียงการซื้ออาวุธ แต่เป็นการปรับเทียบกลยุทธ์ระบบป้องกันภัยทางอากาศ แบบบูรณาการหรือ ไอ เอ ดี เอส ของไทย แบบเด็ดขาด เพื่อปกป้องโครงสร้างพื้นฐานสำคัญของชาติ ฐานทัพอากาศทางยุทธศาสตร์ และเขตอุตสาหกรรมสำคัญ จากภัยคุกคามทางอากาศที่ขยายวงกว้างอย่างรวดเร็ว
อดีตเลขาส่วนตัวนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม และนักธุรกิจคนดัง ยื่นคำให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาต่อศาลในคดีรับและติดสินบน รวม แปด กระทง มูลค่ากว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเก้า ริงกิต หรือประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท เชื่อมโยงกับการอนุมัติสัมปทานสำรวจแร่ในรัฐซาบา ด้านศาลอนุญาตประกันตัว พร้อมสั่งห้ามยุ่งกับพยาน สำนักข่าวเบอร์นามาของมาเลเซียรายงานว่า อดีตเลขานุการส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม คือนายชัมสุดอิสคันดา มูฮัมหมัดอากิน วัย ห้าสิบ ปี และนักธุรกิจอัลเบิร์ตเตเจียนเฉิง วัย สามสิบเจ็ด ปี ให้การปฏิเสธต่อข้อหาเกี่ยวกับการให้และรับสินบนรวมมูลค่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเก้าจุดศูนย์สาม ริงกิตมาเลเซีย หรือราว หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสาม บาท ต่อหน้าศาลชั้นต้นกัวลาลัมเปอร์วันนี้ สี่ ธันวาคม นายทำสุนซึ่งลาออกจากตำแหน่งเลขานุการการเมืองอาวุโสของนายกรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถูกดำเนินคดี สี่ ข้อหาตามกฎหมายปราบปรามทุจริตมาตรา สิบเจ็ด กไก่ โดยทั้งหมดเกี่ยวข้องกับการรับเงินสด เฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าจากนายเต เพื่อช่วยประสานงานอนุมัติสัมปทานสำรวจแร่ในรัฐซาบา
เมตาเริ่มแบนเด็กออสเตรเลียต่ำกว่า สิบหก ปี ออกจาก Instagram และ Facebook บริษัทเมตาซึ่งเป็นเจ้าของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยักษ์ใหญ่ ได้เริ่มดำเนินการปิดบัญชีผู้ใช้งานที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปี บนแพลตฟอร์ม Instagram Facebook และ Threads ในประเทศออสเตรเลียแล้ว ก่อนที่กฎหมายห้ามเยาวชนใช้โซเชียลมีเดียจะมีผลบังคับใช้ในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้ เมตาได้แจ้งเตือนผู้ใช้งานอายุระหว่าง สิบสามถึงสิบห้า ปีตั้งแต่เดือนที่แล้วว่า บัญชีของพวกเขาจะเริ่มถูกปิดตัวลง ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมนี้เป็นต้นไป โดยคาดว่าจะมีผู้ใช้งานที่ได้รับผลกระทบราว หนึ่งแสนห้าหมื่น บัญชีบน Facebook และ สามแสนห้าหมื่น บัญชีบน Instagram โดย Threads ต้องเข้าถึงผ่านบัญชี Instagram เท่านั้น มาตรการดังกล่าวสอดคล้องกับกฎหมายออสเตรเลีย ที่จะเริ่มมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ ซึ่งกำหนดให้เมตาต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่สมเหตุสมผล เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปี มีบัญชีผู้ใช้งาน หากไม่ปฏิบัติตามอาจต้องเผชิญกับโทษปรับสูงถึง สี่สิบเก้าจุดห้า ล้านดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือราว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนั่นเอง โฆษกของเมตากล่าวว่า บริษัทยึดมั่นในการปฏิบัติตามกฎหมาย แต่เชื่อว่าควรมีแนวทางที่ได้มาตรฐาน เป็นสากลและรักษาความเป็นส่วนตัวมากกว่านี้ โดยเสนอให้รัฐบาลกำหนดให้ร้านแอปพลิเคชัน เป็นผู้ตรวจสอบอายุของผู้ใช้งานตั้งแต่ขั้นตอนการดาวน์โหลด และขอความยินยอมจากผู้ปกครองสำหรับเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปี เพื่อลดภาระการยืนยันอายุซ้ำซ้อนในแต่ละแอป
ชื่นมื่น ปูตินเยือนอินเดีย สวมกอดโมดี มุ่งขยายการค้าต้านแรงกดดันตะวันตก พร้อมตั้งคำถามสหรัฐบีบอินเดีย งดซื้อน้ำมันรัสเซีย ยุติธรรมหรือไม่ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย เริ่มต้นภารกิจเยือนอินเดียเป็นเวลาสองวัน โดยมีนายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดี ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นวันนี้ สี่ ธันวาคม โดยผู้นำรัสเซียยังได้กล่าวท้าทายมาตรการของสหรัฐ ที่กดดันอินเดียไม่ให้ซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงจากมอสโก ปูตินได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีโทรทัศน์อินเดียทูเดย์ซึ่งออกอากาศเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากที่เขาเดินทางถึงนิวเดลี โดยทั้งสองฝ่ายมุ่งหารือกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อแสวงหาหนทางในการส่งเสริมการค้าระหว่างกัน และขยายความหลากหลายของสินค้าในการทำธุรกรรม การเยือนอินเดียครั้งแรกในรอบ สี่ ปีของปูติน มีเป้าหมายเพื่อเพิ่มยอดขายน้ำมัน ระบบขีปนาวุธ และเครื่องบินขับไล่ของรัสเซีย รวมถึงขยายความสัมพันธ์ทางธุรกิจนอกเหนือจากพลังงาน และอุปกรณ์ป้องกันประเทศ ท่ามกลางความพยายามของสหรัฐที่จะกดดันให้อินเดีย ถอยห่างมอสโก กรณีการรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นิวเดลีและรัสเซียมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นมาตั้งแต่อดีตสหภาพโซเวียต และรัสเซียเป็นแหล่งผลิตอาวุธหลักของอินเดียมานานหลายทศวรรษ อินเดียยังกลายเป็นผู้รับซื้อน้ำมันทางทะเลรายใหญ่ที่สุดของรัสเซีย แม้จะมีมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก หลังจากที่มอสโกเริ่มการรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ก็ตาม
สายมโนของแท้ กัมพูชารับ การรีดภาษี และความขัดแย้งไทยกระทบเศรษฐกิจ แต่คุยการบริโภคและใช้จ่ายในประเทศแข็งแกร่ง คาดหมายว่าเศรษฐกิจกัมพูชาจะเติบโต ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า ลดลงจากระดับ หกจุดสาม ตามที่ประมาณการคราวก่อน สืบเนื่องจากมาตรการรีดภาษีของสหรัฐ และความตึงเครียดตามแนวชายแดนติดกับไทย จากการยอมรับของนายอุ่น พรหมนิโรธ รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของกัมพูชา เว็บไซต์ข่าวคัมแมไทมส์รายงานในวันพฤหัสว่า ระหว่างอภิปรายกฎหมายงบประมาณประจำปี สองพันยี่สิบหก เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน นายอุนบอกกับรัฐสภา ประมาณการว่าเศรษฐกิจของประเทศจะเติบโต ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ในปีนี้ และจะชะลอตัวลงอีกเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบหก การชะลอตัวลงเล็กน้อย สืบเนื่องผลกระทบจากมาตรการรีดภาษีตอบโต้ของอเมริกา ที่กำหนดกับสินค้าส่งออกของกัมพูชา และการปิดชายแดนทางบกที่ยืดเยื้อ ระหว่างกัมพูชาและไทย อย่างไรก็ตาม เขาอ้างว่าโดยรวมแล้ว กัมพูชายังอยู่ในแนวโน้มการเติบโตที่ดี ได้รับแรงหนุนจากภาคส่วนต่างๆ ที่มุ่งเน้นการส่งออก ประกอบกับแนวโน้มที่ดีต่อเนื่อง จากการบริโภคภายในประเทศ และแนวโน้มการสนับสนุนและใช้ผลิตภัณฑ์ภายในประเทศ
นักเดินทางโกลาหล สายการบินใหญ่ที่สุดของอินเดีย ยกเลิกเที่ยวบิน หนึ่งพันสองร้อย เที่ยว ผู้โดยสารระส่ำ สายการบินอินดิโก สายการบินโลคอสต์รายใหญ่ที่สุดของอินเดีย ยกเลิกเที่ยวบินกว่า หนึ่งพันสองร้อย เที่ยวทั่วอินเดีย ผู้โดยสารนับพันติดค้างสนามบิน สนามบินทั่วอินเดียปั่นป่วนหนักในวันพฤหัสบดีที่ สี่ ธันวาคม หลังสายการบินโลคอสต์รายใหญ่ที่สุดของประเทศ อย่างอินดิโก ประกาศยกเลิกเที่ยวบินกว่า หนึ่งพันสองร้อย เที่ยว ส่งผลให้ผู้โดยสารหลายพันคนติดค้างเป็นวงกว้าง ขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลการบินของอินเดีย เร่งสอบสวนเหตุโกลาหลครั้งนี้ทันที ความวุ่นวายเริ่มตั้งแต่วันจันทร์และลุกลามต่อเนื่อง ผู้โดยสารจำนวนมากโพสต์ข้อความบน X บรรยายบรรยากาศว่าเป็นความโกลาหลเต็มรูปแบบ บางรายต้องรอเครื่องนานถึง แปด ชั่วโมง โดยอ้างว่าไม่พบเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือหรือให้ข้อมูลใดๆ
มาเรื่องของญี่ปุ่นก่อนนะก็ซานาเอะ ทาคาอิจิซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีหญิง ของทางฝั่งญี่ปุ่น ก็ไปใช้คำว่ากล้าดีแล้วกัน ไปท้าทายทางฝั่งของจีน ว่าถ้าไปทำสงครามกับไต้หวันเมื่อไหร่ นะครับญี่ปุ่นก็จะทำการเข้าร่วมในการทำสงครามทันที จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะญี่ปุ่นก็จัดหนักฮะ โดยการนะครับเที่ยวบินกว่า ห้าหมื่น เที่ยวบินที่เดินทางเข้าไปยังญี่ปุ่นขณะเดียวกันก็ระงับ การนำเข้าอาหารทะเลจากทางฝั่งญี่ปุ่นทั้งหมด นะครับพอเกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว นะครับ ซานาเอะ ก็วิ่งไปหาโดนัลด์ทรัมป์ที่สหรัฐอเมริกาขอสหรัฐอเมริกาช่วย คำตอบของทรัมป์ก็คือว่าความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างจีน กับสหรัฐอเมริกา มีมากว่ายาวนานและจะยังคงมีอยู่ต่อไป นะครับและขอให้ ซานาเอะนะครับทาคาอิจินายกรัฐมนตรีหญิง หุบปาก นะครับหยุดพูดเรื่องความขัดแย้งระหว่างจีน กับทางฝั่งไต้หวัน นะครับต่อมาซานาเอะก็เริ่มพูดอ้อมแอมอ้อมแอมยอมรับว่าไต้หวันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจีน บทเรียนสำคัญนะสำหรับนายกหญิงนะครับ ในส่วนของญี่ปุ่นแต่ก็โดนแก้เกมอย่างแสบเผ็ด จากจีน นะครับซึ่งที่ผ่านมาจีนก็ให้การสนับสนุนนักท่องเที่ยวเข้าไปยังประเทศญี่ปุ่นหลังจากญี่ปุ่นนั้นเข้ามาทำการซบจีนได้ไม่นาน แต่ปรากฏว่าพอทรัมป์เดินทางมา ที่ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็เปลี่ยนท่าทีเข้าไปซบสหรัฐทันทีเรียกว่าหักหลังจีนจีนก็เอาคืนอย่างแสบเผ็ด เรื่องของเวเนซุเอลานะครับที่จู่ๆก็ทรัมป์ก็ใช้เรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดเข้าไปทำการประจำการทางทะเลและก็ทำการจำโจมตีเรือมากกว่า ยี่สิบเอ็ด ลำมีคนเสียชีวิตมากกว่า แปดสิบสาม รายโดยอ้างว่าเป็นการค้ายาเสพติด แล้วก็มีการกล่าวหานิโคลัสมาดูโรนะครับประธานาธิบดีของเวเนซุเอลา ว่าเป็นพวกหัวหน้าแก๊งอาชญากรรมนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ายาเสพติด แล้วก็โจมตีเรือที่วิ่ง ไปยังบริเวณ ทะเลดังกล่าวทั้งหมดนะครับติดกับเวเนซุเอลา ซึ่งมีการเจรจากันนะครับว่าจะให้มีการ หลบหนีของนิโคลัสมาดูโร นะครับแล้วก็จะให้มีรองประธานาธิบดีขึ้นมาดำรงตำแหน่งแต่ทรัมป์ไม่ยอม ยืนยันว่าเฉพาะนิโคลัสมาดูโรพร้อมครอบครัวจะต้องเดินทางออกจากประเทศในทันที และไม่ยอมรับว่าจะมีคดีตามมาหรือจะมีการไล่ล่าเกิดขึ้นหรือไม่ นะครับ <coughs> จากเหตุการณ์ดังกล่าว นะครับเมื่อทรัมป์ปฏิเสธนิโคลัสมาดูโรก็ประกาศนะครับพร้อมจะทำสงคราม สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมีการโปรยใบปลิวนะครับ จ่าย ค่าสินบนนำจับค่าหัวนิโคลัสมาดูโรถึง ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกา สิ่งที่ตามมาตอนนี้สภาคองเกรสนะครับเห็นท่าทีชัดเจนหลังจากที่ทรัมป์ ประกาศจะเร่งรัด ในการทำสงครามกับนิโคลัสมาดูโรแล้วก็จะบุกเวเนซุเอลาซึ่งเวเนซุเอลาก็พร้อมจะทำสงครามเช่นกัน จากเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวที่เกิดขึ้นสภาคองเกรสก็พยายามที่จะระงับนะครับสงครามที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพรรครีพับลิกันหรือว่าเดโมแครตพยายามสกัดกั้นแต่จนถึงขณะนี้ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าสมมุติว่าสงครามเกิดขึ้นจริง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับหนีไม่พ้นสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจะดีขึ้นนะครับเพราะประเทศรอบๆเวเนซุเอลาก็จะมีการซื้ออาวุธกันอย่างมหาศาล นะครับเวเนซุเอลาก็จะถูกยึดแหล่งพลังงานทั้งหมดนะครับตามเป้าหมายของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาในขณะที่สหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ฮะการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการทำสงครามจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่กำลังเกิดขึ้นรวมทั้งการกระตุ้นทองปั่นทอง หุ้นบิตคอยน์อย่างหนักฮะเพื่อที่จะรื้อฟื้นสภาวะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกันนั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่ราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นและมีโอกาสเป็นไปได้สูงที่สหรัฐอเมริกาจะเปิดสงครามกับเวเนซุเอลานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ